มาส่องพี่ๆนักแสดงที่เริ่มมาไทยกำลังเดินทางมาไทยและก็อยู่ที่ไทยกันช่วงนี้ค่ะ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์น้องลิซ่าได้บินจากสนามบินอินชอนเกาหลีใต้โดยนักข่าวที่ไปรอน้องลิซ่าเขาระบุว่าวันนี้ลิซ่าอาจจะแอบออกไปก่อนเพราะว่าใกล้จะถึงเวลาขึ้นเครื่องแล้วก็ยังมาไม่ถึงซึ่งหลายคนค่ะก็คาดว่าน่าจะเกี่ยวกับสีผมหรือว่าลุคต่างๆของน้องลิซ่าที่จะเกี่ยวกับการแสดง The White Lotus เพราะว่าน้องลิซ่าเนี่ยก็จะมีการบินไปที่เกาะสมุยเอาล่ะไม่ได้เจอน้องลิซ่าไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าเรื่องการบินของน้องลิซ่าจะไปไหนมาไหนเนี่ยหลังจากที่น้องลิซ่าก่อตั้งค่ายก็ถึงเวลาแล้วไหมที่พวกเราอาจจะไม่ต้องรับรู้อะไรค่ะเพราะว่าเขาก็คงจะมีแผนการทำงานของน้องนั่นเองเอาเป็นว่าน้องลิซ่าบินไปไทยแน่นอนแต่ว่าก็จะถึงคิวถ่ายทำที่เกาะสมุยแล้วคลิปนี้แอดจะพาเพื่อนๆไปส่องพี่ๆศิลปินนักแสดงที่เขาร่วมแสดงใน The White Lotus ซีซั่นสามซึ่งณที่นี้ก็ทราบมาบางท่านเท่านั้นแต่ว่าบางท่านก็ไม่ทราบข้อมูลเพราะว่าแอดมองว่าที่แอดนำเสนอไปก่อนหน้านี้ค่ะนักแสดงก็คงไม่ได้มีแค่นั้นแน่นอนเพราะว่าเห็นว่ามี ยี่สิบ กว่าคนโดยภาพนี้ที่ได้มาเป็นรายชื่อต่างๆของนักแสดงก็จะมีอยู่หนึ่งท่านที่ไม่ทราบจริงๆเพราะว่ามีการปิดชื่อเอาไว้เริ่มจากคุณคริสเตียนฟรีเดลนักแสดงและนักร้องชาวเยอรมันล่าสุดนี้มีการลง ไอ จี Story ขณะที่กำลังบินอยู่ซึ่งก็คาดว่ากำลังเดินทางไปที่ประเทศไทยของเราอย่างไรก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ต่อมาที่แพทริก สวาสเนเกอร์ลูกชายของคนเหล็กอาร์โน สวาสเนเกอร์นั่นเองซึ่งพี่แพทริกเนี่ยมาเป็นคนแรกๆเลยนะคะดูเหมือนว่าจะมาพักผ่อนที่ไทยด้วยล่าสุดก็มีโมเมนต์นี้ค่ะลง ไอ จี Story กำลังดื่มด่ำกับน้ำมะพร้าวใช่ไหมคะแล้วก็เขียนข้อความเอาไว้ว่า everyday เป็นไงล่ะไทยแท้แบบร้อยเปอร์ขอให้ enjoy ค่ะซึ่งพี่แพทริกก็มาไทยก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็มีการอัปเดตเรื่อยๆต่อมาก็ได้ทราบว่าจะมีคุณนิโคลัสดูเบเน่พี่ท่านนี้ก็เป็นนักแสดงชาวอเมริกันหลังจากไปส่อง ไอ จี Story ปรากฏว่ามีการลงคลิปนี้น่าจะอยู่บนเครื่องบินนั่นเองนะก็กำลังเดินทางมาที่ไทยเช่นกัน นอกจากนี้ภาพนี้แอดเห็นแฟนคลับนี่ค่ะเขารวมมาให้ก็คือเป็นการแคปหน้าโปรไฟล์ของพี่เทมเมทีทีมทัพทองก็เป็นนักแสดงชาวไทยของเรานี่เองนะก็คาดว่าพี่เขาอยู่ที่เกาะสมุยแล้วหรือเปล่าต่อมาก็ทราบว่ามีคุณมิเชลโมนาแฮนเป็นนักแสดงชาวอเมริกันก็คาดว่าอยู่ที่ประเทศไทยของเราแล้วนอกจากนี้ก็จะมีพี่ด้านบนเป็นนักแสดงก็ดูเหมือนว่าจะบินมาประเทศไทยเช่นกันแต่ว่าแอดไม่รู้ว่าพี่เขาชื่ออะไรดังนั้นก็แปลว่าจะมีนักแสดงอีกหลายคนค่ะที่สำหรับช่องแอดเองอาจจะยังไม่ได้นำเสนอนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าหากว่าทราบชื่อพี่เขาจะนำมาเม้ามอยและก็ก่อนหน้าก็มาหลายท่านแล้วนะไม่ว่าจะเป็นคุณเฟรนเชสกาลูกครึ่งไทยอังกฤษก็เช็คอินที่เกาะสมุยแล้วหรือว่าจะเป็นคุณเอมมี่บูลลูดก็เช็คอินที่เกาะสมุยแล้วหรือว่าจะเป็นคุณอานัสคุณจูเลียนก็มาไทยแล้วคาดว่าน่าจะทยอยเดินทางกันมาเรื่อยๆค่ะช่วงนี้ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพและก็ขอให้ enjoy ระหว่างอยู่ที่ไทยนะคะรอติดตามผลงานและบวกกับน้องลิซ่าก็กำลังบินไปณขณะนี้โอ้โหแปลว่าถึงคิวถ่ายทำกันแล้วล่ะค่ะ อย่างไรก็ขอให้นักแสดง enjoy ทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ไทยแลนด์เมืองสวยงามของเรา และก็น้องลิซ่าของเราค่ะ ก็จะเป็นนักแสดงร่วมแสดงหนึ่งในนั้นด้วย ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยจริงๆน้องลิซ่า และก็แฟนคลับภาคภูมิใจในตัวน้องลิซ่าที่สุดเลย เดบิวต์ในฐานะนักแสดงสาวในเรื่อง The White Lotus Season สาม ขอให้ปังๆดังๆค่ะน้องลิส
Alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.